คุณผู้ชมครับหลายคนถามนินว่าร่างที่แท้จริงของอำมาตย์สอนเนี่ยคือผีป่อชื่อพรายเพชรตนนี้ใช่หรือไม่แล้วถ้าใช่อำมาตย์สอนตัวจริงล่ะหายไปไหนชวนดูจนจบถึงช่วงท้ายคลิปนินว่ามีจุดที่น่ากลัวของผีตนนี้เขาจะทำอะไรต่อวิเคราะห์เจาะลึกละครไทยกับดิน Pacharapapon หรือว่ามีความเป็นไปได้สูงมากนะครับที่ผีป่อพรายเพชรเนี่ยจะเป็นร่างที่แท้จริงแล้วเข้าสิงสู่ใช้ร่างมนุษย์ของอำมาตย์สอนครับส่วนอำมาตย์สอนนินสรุปสองข้อนะข้อหนึ่งอำมาตย์สอนเนี่ยตายไปแล้วหลังจากที่ถูกผีปอบพรายเพชรเข้าสิงสู่ร่างมานานกับสองอำมาตย์สอนยังไม่ตายหรอกแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ผีปอบพรายเพชรเข้าสิงสู่และควบคุมทุกอย่างควบคุมวิญญาณด้วยนะครับแต่ว่านินให้น้ำหนักไปที่ข้อหนึ่งมากกว่ามองว่าอำมาตย์สอนตัวจริงๆเนี่ยตายแล้ว แต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามครับคุณผู้ชมอำมาตย์สอนที่เราเห็นทุกวันนี้ปฏิบัติหน้าที่เป็นคนแข็งแกร่งมีอำนาจดูมีบารมีมากมายในวังนครเชียงสาเนี่ยคุณผู้ชม เขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาที่มีวิชาอาคมแบบที่ชาวนครเชียงสามองว่าเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายจะมีเพราะจินว่าไม่มีคนที่มีวิชาอาคมคนไหนนะพูดออกมาแบบนี้ครับบอกว่า ในร่างมนุษย์ อำนาจมีจำกัดยิ่งถอดร่างบ่อย ร่างกายยิ่งผุพังเร็วขึ้นนั่นหมายความว่าผีปอบพรายเพชรกำลังใช้ร่างมนุษย์ของอำมาตย์สอนอยู่แน่ๆครับแล้วมันชัดเจนมากครับกับเหตุการณ์ที่มีการปรากฏตัวขึ้นของผีปอบพรายเพชรครั้งแรกแบบที่เราเห็นตัวเขาเนี่ย แล้วแม่หญิงปานฤทัยใช้หอกซึ่งมีตะกรุดนะครับแทงปักเข้าไป ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยเราเห็นความเชื่อมโยงของผีปอบพรายเพชรกับร่างของอำมาตย์สอนนะครับคุณผู้ชมทั้งที่อำมาตย์สอนไม่ได้ออกจากห้องแต่เขาก็รู้สึกเจ็บแถมยังมีเลือดออกอะ แล้วมันเป็นจุดเดียวกับที่ผีปอบพรายเพชรโดนครับคุณผู้ชมมันหนักหน่วงมันชัดเจนมากว่าเขาเชื่อมโยงถึงกัน และถ้าลองย้อนไปสังเกตทางเว็บไซต์หรือแอป bugaboo.tv คุณผู้ชมลองสังเกตดูเราเห็นหลายรอบมากเวลาที่อำมาตย์สอนซึ่งจะปล่อยผีออกมาจากร่างเขานะครับออกมาบริเวณใบหน้า เหมือนนั่งสมาธินะแล้วก็จะมีกลุ่มควันออกมาจากช่วงปากช่วงจมูกเขาเนี่ยออกมาเพื่อไปจัดการกับใครบางคนนะครับลักษณะของกลุ่มควันเนี่ย มันเป็นลักษณะเดียวกันกับที่ผีปอบพรายเพชรปรากฏตัวขึ้นในเขตวังหลวงเพื่อที่จะไปจัดการกับเจ้าหลวงมิ่งฟ้าเลยนะ คือแม้ว่ากลุ่มควันนี้มันจะมีความคล้ายกับผีลมอยู่บ้างนะครับแต่ว่ามันก็มีความแตกต่าง แล้วมันเหมือนเป็นเฉพาะเลยของอำมาตย์สอนแล้วก็ผีปอบพรายเพชรคือมันจะดูมีความหนาแน่นของกลุ่มควันมีความเข้มมีความใหญ่มีหัวกะโหลกนะครับแล้วก็มีความสามารถมีพลังในการที่จะจัดการอะไรบางอย่างครับและนี่สรุปจากการวิเคราะห์นะครับว่าผีปอบพรายเพชรเป็นร่างที่แท้จริงครับแล้วเข้าสิงสู่ใช้ร่างมนุษย์ของอำมาตย์สอนมาตั้งแต่ยุคของเจ้าหลวงองค์ก่อนก็ทำให้อำมาตย์สอนเนี่ยไม่แก่เฒ่ามีพละกำลังที่แข็งแกร่งทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยเขาเป็นปู่อายุน่าจะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีไปแล้วอะคือคุณผู้ชมครับขนาดลูกหลานอะอย่างพระยาคำแปงแล้วก็ขุนขามอะยังยังมองเป็นเรื่องไม่ปกติเลยเอ๊ะทำไมคุณปู่ถึงไม่ดูแก่เฒ่าเลยเพื่อนรุ่นเดียวกันอะ ผิวหนังเหี่ยว ผมร่วงผมงอกผมขาวกันไปหมดแล้วอะ แล้วยิ่งเรื่องของการกินอ่ะคุณผู้ชมคือต่อให้เป็นเมืองที่แบบสายเวทมีวิชาอาคมมีคนเล่นของใดๆแต่ว่าการกินเลือดควายอ่ะลู่เลือดครับคุณผู้ชมแล้วรู้สึกว่าเอ้ยสดชื่นมีชีวิตชีวามันก็น่าจะไม่ใช่เรื่องปกติอ่ะคือ ลองเนี่ยดูดูหน้าตาของพระยาคำแปงหรือว่าขุนขามที่เวลาแบบเอาเลือดควายมาให้กินอ่ะ เขายังรู้สึกแบบเอ๊ะยังรู้สึกไม่ปกติคือมันมันยิ่งตอกย้ำชัดเจนนะว่าลูกหลานอ่ะยังมองอำมาตย์สอนไม่เหมือนเดิมมันตอกย้ำอ่ะว่า อำมาตย์สอนที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ ไม่ใช่อำมาตย์สอนคนเดิมที่ลูกหลานเคยเห็นเคยรู้จักครับคุณผู้ชมส่วนสาเหตุของการสิงสู่ร่างอำมาตย์สอนนะครับเน้นมองในภาพรวมจากที่ฤทัยบดีนำเสนอนะครับแล้วก็มองถึงความเป็นเชียงสา มองว่าผีปอบพรายเพชรเนี่ยน่าจะอยาก เป็นอมตะอยู่ต่อไปเรื่อยๆอย่างที่เขาบอกนะว่าโอ้ต่อให้อีกสิบปีเขาก็ยังแบบไม่แก่ไม่เฒ่ามันชัดเจนมากว่า อย่างแรกเลยคือก็อยากอยู่ต่อไปเรื่อยๆครับบวกกับ อำนาจ บวกกับกิเลสตัณหาของความเป็นมนุษย์ความโลภความอยากได้อยากมีผ่านทางสายของมเหสีละอองแก้วครับฉะนั้นปานฤทัยกับเสือจึงเป็นสองพี่น้องตัวอันตรายสำหรับกลุ่มขั้วอำนาจของมเหสีละอองแก้วหรือแม้แต่อำมาตย์สอนที่ผีปอบพรายเพชรใช้ร่างอยู่เนี่ยนะครับสองพี่น้องนี้อันตรายมากคือเราเห็นอยู่แล้วครับว่าเมื่อปานฤทัยกลับมาสู่นครเชียงสาเนี่ยอำมาตย์สอนเองก็เจ็บป่วยออดออดแอดแอดแถมพลังดูจะใช้ได้ไม่เต็มที่ส่วนหนึ่งก็เพราะปานฤทัยเขาก็บอกเองนั้นนินเชื่อว่าอำมาตย์สอนหรือว่าผีปอบพรายเพชรแล้วก็กลุ่มอำนาจของคนปกติอย่างมเหสีละอองแก้วเนี่ยจะต้องเร่งร่วมมือกันในการจัดการสองพี่น้องนี้ขั้นเด็ดขาดก่อนที่อะไรๆมันจะสายเกินไปก่อนที่จะถูกขัดขวางเปิดโปงใดๆนะครับในการที่จะให้เจ้าฟ้ารุ่งก้าวขึ้นสู่การเป็นเจ้าหลวงองค์ต่อไปของนครเชียงสาฉะนั้นมันมีสองข้อที่ดินบอกตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่ามันน่ากลัวมากๆครับข้อหนึ่งคือ กลุ่มขั้วอำนาจกับอำมาตย์สอนหรือผีปอบพรายเพชรเนี่ยจะปิดเกมนี้อย่างไรในการจัดการสองพี่น้องท่ามกลางความอ่อนแอของอำมาตย์สอนที่เกิดขึ้นและตัวเขาเองก็ไม่สามารถต้านทานพลังจิตของปานฤทัยหรือแม้แต่ตะกรุดที่สองพี่น้องนี้มีกับข้อสองที่น่ากลัวที่สุดครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยแม้ว่าอำมาตย์สอนที่ผีปอบพรายเพชรเขาใช้ร่างอยู่เนี่ยจะดูอ่อนแอแต่ช่วงหลังมาเนี่ย ดูแบบน่ากลัวมากที่เขาดูเหมือนอยากจะได้ชุมเป็นลูกศิษย์ แปลกๆอยู่นะหรือเป็นไปได้หรือเปล่าที่ผีปอบพรายเพชรเตรียมที่จะย้ายร่างจากอำมาตย์สอนไปสู่ร่างของชุมที่แบบ เป็นหนุ่มกว่าอูถ้าเป็นอย่างนั้นนี่นี่ยิ่งน่ากลัวยิ่งบานปลายคือถ้าเป็นแบบนั้นต้องเร่งหยุดให้ได้โดยไวเลยคือเขาสามารถย้ายร่างได้จริงๆนะย้อนไปดูครับทางเว็บไซต์หรือแอป bugaboo.tv มันมีตอนหนึ่งที่อำมาตย์สอนเขาก็ปล่อยผีออกมาหรืออาจถ้าเรียกตอนนี้ก็อาจจะต้องเรียกว่าเป็นผีปอบพรายเพชรคือพอปล่อยออกมาเนี่ยเขาสามารถไปสิงสู่ในร่างของหัวหน้าโจรอ่ะแล้วมีพละกำลังที่แบบแข็งแกร่งแต่ว่าตอนนั้นมันอาจจะเป็นแค่เหมือนแบบอาชั่วคราวผ่านๆแต่ว่าถ้าทำจริงๆนินว่าเขาทำได้ทำเป็นพิธีการนี้เขาบอกว่าเออต้องมีแบบพิธงพิธีอะไรสำหรับชุมนะอันนี้เชื่อว่าถ้าเกิดเขาย้ายร่างโอเคทำได้แต่ก็น่าสนใจว่าเอ้ยเขาจะเลือกชุมจริงเหรอหรือจะเลือกใครซึ่งนินมองว่าเอ้ยถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะมันก็มีตัวเลือกที่มากมายเหมือนกันซึ่งมันอาจจะต้องเป็นคนที่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มอำนาจนี้ด้วยหรือเปล่าจะได้ทำให้การกระทำใดๆเวลาที่เข้าไปสู่วังนครเชียงสา สามารถทำได้ง่ายอ่ะรู้และติดตามไปด้วยกันครับคุณผู้ชมถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์เจาะลึกละครฤทัยบดีนะครับกดติดตามกับดินได้ทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ถ้าชอบแนวทางที่นำเสนอนะครับและดินชวนดูสดนะครับละครฤทัยบดีทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา สองทุ่มครึ่งทางช่อง เจ็ด HD ดูทีวีกดสามสิบห้านะครับชวนดูสดนะครับและคุณผู้ชมยังสามารถดูสดทางออนไลน์ไปพร้อมกับทางทีวีได้ผ่านทางเว็บไซต์หรือแอป bugaboo.tv หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์โซเชียลมีเดียของทางช่อง เจ็ด HD นะครับคุณผู้ชมและคุณผู้ชมยังสามารถดูละครฤทัยบดีย้อนหลังได้ทุกตอนผ่านทางเว็บไซต์หรือแอป bugaboo.tv นี่แหละครับขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับเราพบกันคราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ